สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีท่านผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเพลงไทยวันนี้ คุณผู้ชมจะได้พบกับเราสองคน ทุกวันอาทิตย์ซึ่งจะนำผลงานเพลงลูกทุ่งมาฝากคุณผู้ชมได้รับชมและรับฟังค่ะ
ก่อนที่เราจะไปรับชมและรับฟังเพลงลูกทุ่งนะคะ เรามาทราบถึงความเป็นมาของเพลงลูกทุ่งกันก่อนค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะเพลงลูกทุ่งคือเพลงที่สะท้อนชีวิต สภาพสังคมอุดมคติและวัฒนธรรมไทย โดยมีทำนองคำร้องสำเนียงและลีลาการร้องการบรรเลงที่เป็นแบบแผน มีลักษณะเฉพาะ ซึ่งให้บรรยากาศและความเป็นลูกทุ่ง คุณปายทราบไหมคะว่าคำว่าลูกทุ่งมีใช้ในพศใด และคุณผู้ชมล่ะคะทราบไหมคะ
ก็พอทราบมาอยู่บ้างนะคะคำว่าเพลงลูกทุ่งนะคะ ประดิษฐ์ขึ้นมาใช้เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ค่ะ ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม นะคะ คุณสุรพลสมบัติเจริญ ได้ทำให้เพลงลูกทุ่งนะคะได้รับความนิยมอย่างมาก หรือเรียกได้ว่ายุคทองของเพลงลูกทุ่งเลยค่ะ
ค่ะ และจากวันนั้นจนถึงวันนี้เพลงลูกทุ่งไทยก็ยังอยู่คู่กับคนไทยมาโดยตลอด คุณผู้ชมคะมารับชมและรับฟังเพลงของราชินีลูกทุ่งคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ที่พูดถึงความเป็นไทยแท้ในเพลงที่มีชื่อว่าเอกลักษณ์ไทย ซึ่งบรรยายบรรยากาศได้ไทยแท้อย่างน่าฟังไพเราะเพราะพริ้งเลยทีเดียว เชิญคุณผู้ชมรับชมและรับฟังค่ะ
หลายร้อยปี ดีดัก เอกลักษณ์คนไทยทราบไปทั้งโลก รอยยิ้มบนหน้า เหมือนหนึ่งว่าไม่มีทุกโศก คนไทยเหมือนคนมีโชค ถูกโฉลกโลกทุกสมัย เคารพคนสูงกว่า และศรัทธาในครูผู้เคยสอนให้ ไม่ทิ้งพ่อแม่เลี้ยงดูแลให้แกชื่นใจ สิบนิ้วน้อมพนมไหว้เคารพผู้ใหญ่เป็นอาจิน รักในหลวงห่วงประเทศอยู่ไม่จาง ประเทศไทยตั้งแต่สร้าง มิเคยว่างพระเจ้าแผ่นดิน เอกลักษณ์นี้ฟ้าประจักษ์และโลกได้ยิน ว่าไทยในทั้งธานินพระเจ้าแผ่นดิน คือหัวใจ ไทยมิเคย เป็นทาส ให้ต่างชาติ มาคอยชี้เหนือชี้ใต้ เอกลักษณ์หนึ่งซึ้งอยู่ในหัวใจ คนไทย เรามีวัดงามไกลๆมีพระสอนให้เราทำดี
คุณผู้ชมคะ ในเพลงจะบ่งบอกถึงวัฒนธรรมในการเคารพผู้ใหญ่ เทิดทูนองค์พระมหากษัตริย์ ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวไทยทุกคนค่ะ คุณผู้ชมคะ คงต้องลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ พบกับเราสองคนได้ใหม่ในวันอาทิตย์หน้าเวลาเดิม ปายมณยาภา
และอ้วนพามอนลาคุณผู้ชมตรงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ